มาแล้วจ้า BYD Sealion 7 ตัวใหม่ล่าสุดราคานี้ตลาดเดือดแน่นอน พามาดู 5 จุดมหาเทพมีอะไรเทพบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดู BYD ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ Sealion 7 โหดๆแบบนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับ รถไฟฟ้า 100% ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะ ราคานี้ตลาดเดือดแน่นอนนะครับ วันนี้จะพามาดู 5 จุดนะครับ ว่าเขามีอะไรเด่นบ้างนะครับสำหรับ BYD Sealion 7 นะครับแต่เราต้นคลิปพาเพื่อนสมาชิกมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะ BYD Sealion 7 สามารถสั่งจองผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับ ผ่านสยามออโต้โชว์แอดไลน์มาคุยกันนะครับ พามาเริ่มต้นดูจากประเด็นแรกนะฮะ ประเด็นแรก BYD Sealion 7 นะครับ จุดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของราคา BYD Sealion 7 เปิดมา 2 ตัวก็คือตัวเริ่มต้นตัวพรีเมียมนะฮะ แล้วก็ตัวท็อปคือ Performance ตัวเริ่มต้นเนี่ย ตัวพรีเมียมราคาเต็มนะฮะเพื่อนๆสมาชิก 1,249,900 บาท แต่ว่านะฮะช่วงราคาแนะนำนะ ถ้าใครจะจองจะซื้อช่วงนี้นะครับ ราคานะฮะน่าซื้อจริงๆ ราคาแนะนำเหลือเพียงแค่ 1,149,900 บาทเท่านั้น เพื่อนๆสมาชิกฟังไม่ผิดนะฮะ1,100,000 บาท กับรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ประเทศขนาดนี้นะฮะโอ้โหสุดๆจริงๆ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดของเขานะครับ ตัว Performance เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 1,399,900 บาท ตีซะว่า1.4 ล้านมีทอน100นะฮะ แต่ราคาแนะนำถ้าจองช่วงนี้นะฮะ 1,249,900 บาทเท่านั้น โอ้โห บ้านเรานะฮะ รถบ้านเราต้องบอกว่าโหดขั้นสุดเลยนะครับ BYD Sealion 7 นี้นะครับ นี่ถ้าใครนะ อยากได้รถดีๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกรีบจองเลยนะครับ ตอนนี้นะทางด้านของสยามออโต้โชว์นะครับ รับจองอยู่นะครับ สามารถจะ contact เข้ามาเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยยอดจองถล่มทลายแน่นอนนะครับสำหรับ BYD Sealion 7 นะครับ รีบๆเลยนะ ตอนนี้มีราคาแนะนำอยู่นะครับ ตัวเริ่มต้น1,100,000นะครับ ตัวท็อป1,200,000เท่านั้นทีนี้มาดูเรื่องถัดมานะฮะ ประเด็นที่ 2 เรื่องของขนาดเนี่ยกันณ์ เรสซิ่งขออนุญาตใช้คำว่านะฮะ BYD Sealion 7 นี่เป็นรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในตลาดประเทศไทยเราเลยนะครับ คือ segment เนี้ยเดิมทีนะฮะราคานี่โอ้โหล้านปลายๆนู่นเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบเอาเฉพาะแค่ขนาดอย่างเดียวนะ ไม่รวมเทคโนโลยีไม่รวมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอาแค่ขนาดอย่างเดียวเนี่ย BYD Sealion 7 นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นระดับแบบต้นๆเลยนะฮะ ขนาดใหญ่ๆเลยนะ แล้วพอมาเทียบกับราคาเข้าไปด้วยแล้วเนี่ย โอ้โห ซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับทีนี้มาดูประเด็นที่ 3 นะครับ ประเด็นที่ 3 นี่ต้องบอกว่าโหดแบบสุดๆเลยนะฮะ เรื่องของแรงม้านะฮะทางด้านของ BYD Sealion 7 เนี่ยเขาเปิดมา 2 ตัวนะครับเพื่อนๆสมาชิก แรงม้าที่ให้มานะครับ จะมีตัวที่เป็น 1 มอเตอร์ กับตัวที่เป็น 2 มอเตอร์ เริ่มต้นจากที่ตัวที่เป็น 1 มอเตอร์ก่อนนะฮะ 1 มอเตอร์ใส่แรงม้ามามากถึง 313 แรงม้า 380 นิวตันเมตร โอ้โห1,100,000 บาทเพื่อนสมาชิกครับ ได้ 300 แรงม้า โอ้ใครจะไปเชื่อนะฮะ ใครจะไปคิดถึงได้ว่าจะโหดได้ขนาดนี้นะฮะ1,100,000 บาทนะครับแล้วพอมาดูตัวท็อปสูงสุดนะครับ ตัว Performance นะฮะ ตัวนี้จะได้มอเตอร์ 2 ตัวนะครับ แรงม้าเพื่อนๆสมาชิกฟังดีๆนะฮะ แรงม้าใส่มามากถึง 530 แรงม้า 690 นิวตันเมตร โอ้โห คุณพระ ลดราคา1.2 ล้านใส่แรงม้ามา 500 กว่าแรงม้า โอ้โห นี่มันรถสปอร์ตชัดๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกดูจากแรงม้านี่รถสปอร์ตเลยแหละครับ แต่ขาย1.2 ล้านนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการยานยนต์บ้านเราเลยนะครับ โอ้รถโหดขนาดนี้ขายราคานี้นะฮะ ยอดจองถล่มทลายแน่นอนนะครับคือทวนอีกทีนึงนะครับเขามี 2 ตัวนะฮะ เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ1มอเตอร์ 313 แรงม้า 380 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีตัวอีกตัวนึงนะครับ คือ 2 มอเตอร์ 2 มอเตอร์เนี่ย 530 แรงม้า 690 นิวตันเมตร โหดไหมล่ะฮะเพื่อนๆสมาชิก เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ มาดูประเด็นถัดมาประเด็นที่ 4 นะครับ เรื่องของระยะแบต ระยะแบตนี้ก็ใส่มาให้แบบโหดมหาโหดเลยนะฮะ ตัวเริ่มต้นนะครับ แบตเตอรี่ใส่มาอยู่ที่ 82.5 กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะการชาร์จมีมากถึง 567 กิโลเมตรต่อการชาร์จ โอ้โห 500กว่ากิโลเมตรเพื่อนๆสมาชิกครับ โอ้โหวงการรถยนต์บ้านเรานะฮะ รถ EV ที่โหดขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะฮะ BYD Sealion 7 ตัวเริ่มต้นนะครับ และพอมาดูตัวท็อปสูงสุดนะครับ แบตเตอรี่เนี่ย ถ้าดูตรงนี้นะ ให้มาพอๆกันนะครับ ก็คือ 82.5 กิโลวัตต์อาวแต่ระยะการวิ่งของตัวท็อปสูงสุดเนี่ย ก็จะน้อยลงมานิดนึงนะครับ อยู่ที่ 542 กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับ คือจริงๆ ใกล้เคียงกันเลยนะ ตัวเริ่มต้นนะครับ 567 ตัวท็อปอยู่ 542 นะครับ ก็คืออยู่ในระดับ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จอะ สุดยอดจริง ๆ นะครับ แล้วเรื่องของออปชั่นเดี๋ยววันหลังกันเรสซิ่งจะพาไปดูแล้วกันนะครับออปชั่นเนี่ยจัดหนักจัดเต็มแต่วันนี้เรามาแบบโอ้โหเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน เอาแค่ 5 เรื่องนี้ก่อนก็ต้องบอกว่าอ้าปากค้างกันเป็นแถบเลยนะครับทีนี้มาดูประเด็นที่ 5 นะครับ เรื่องของประเด็นที่ 5 เนี่ยก็คือเรื่องของเทียบกับคู่แข่ง พอมาเทียบกับคู่แข่งที่มีอยู่ในตลาดนะครับ ในตลาดประเทศไทยเราเนี่ย BYD Sealion 7 อยู่ตรงไหนนะฮะ ขออนุญาตบอกนี้แล้วกัน ถ้าเอาราคา ราคาถูกที่สุด โอ้โห ใครจะไปคิดนะฮะ รถ EV ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะ เทียบกับตลาดเนี่ยราคาอยู่ในกลุ่มที่ต้องบอกว่าถูกอันดับต้นๆนะฮะ แล้วพอมาเทียบเรื่องของขนาด ขนาดนี่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มที่ขนาดใหญ่อันดับต้นๆนะครับเพื่อนๆสมาชิก โอ้โห ขนาดก็ใหญ่มากๆ พอมาเทียบประเด็นที่ 3 แรงม้านะฮะ แรงม้านี่ถือว่าแรงน่าจะแรงที่สุดและในคลาสไปซ้ำนะครับ แรงที่สุดนะฮะ ราคาถูกที่สุดใหญ่ที่สุดนะฮะ แรงที่สุด โอ้โห นี่สุดๆจริงๆทีนี้มาดูประเด็นที่ 4 นะครับ ประเด็นที่ 4 เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับรถ EV ด้วยกันนะครับระยะการชาร์จมากระดับ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระยะการชาร์จที่เยอะมาก ระยะการใช้งานระยะแบตที่เยอะมากคือสมาชิกครับ ถ้าอยู่ประมาณสัก 400 กว่าอะไรสมัยก่อนนะฮะรถ EV เนี่ยอยู่ที่ 480 แต่ประมาณเนี้ยนี่ถือว่าเป็นระยะการชาร์จที่ดีมาก แต่ตอนนี้ไม่ใช่นะฮะ 500 กว่ากิโลเมตร โอ้โห นี่ขับเที่ยวสบายๆ ชิลๆเลยนะครับ สุดยอดมากๆนะฮะสำหรับการประเด็นนะฮะสรุปแบบนี้แล้วกันเอาแค่ 4 จุดนี้ก่อนแล้วกันนะฮะยังไม่นับถึงรวมออปชันนะออปชันวันหลังก็เลยซึ่งจะพาไปดูนะฮะออปชันไม่ธรรมดา สิ่งอำนวยความสะดวกบนรถไม่ธรรมดา เรื่องของลักษณะการใช้งานต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าดีแบบมากๆเลยนะครับ BYD Sealion 7 นะครับ ตอนนี้พามาเจาะดู 5 เรื่องนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับท่านเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะฮะสนใจอยากจะจองนะครับรถ BYD Sealion 7 นะครับสามารถสั่งจองได้กับสยามออโต้โชว์นะครับตอนนี้ก็สามารถรับจองผ่านออนไลน์ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีรถไปส่งมอบถึงบ้านท่านเลยนะครับก็ลอง contact เข้ามานะฮะพูดคุยสอบถามกันดูนะครับสำหรับ BYD Sealion 7 ก็ถือว่าโหดขั้นสุดเลย ราคาล้านต้นๆกับรถสเปคแบบนี้ ต้องใช้คำว่าตลาดเดือดแบบขั้นสุดแน่นอน ถ้าใครสนใจอยากจองนะ จองไปเลยฮะ ซื้อไปเลยครับ แทบไม่ต้องคิดเลยราคาขนาดนี้ ซื้อยังไงก็คุ้มแน่นอนสำหรับนี้ก็เป็นจุดเด่นนะฮะของ BYD Sealion 7 นะฮะต้องบอกเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับโหดขั้นสุดเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับราคานะฮะรถไฟฟ้า 100%ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับได้ราคานี้สเปคนี้โหดสุดๆ แน่นอนนะครับแล้วฝากด้วยนะฮะถ้าใครสนใจนะรถ BYD Sealion 7 นะฮะหรือว่า BYD รุ่นอื่นๆนะครับสามารถสั่งจองผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับผ่านสยามออโต้โชว์นะฮะแอดไลน์มาคุยกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกแล้ววันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ